รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่จับจ้องมองจีน รายการที่จะจับตาดูความเคลื่อนไหวของจีนในทุกมิตินะครับ ท่านผู้ชมคงเคยได้ยินคำว่าไทเก๊ก ไทจี และไทชิ สำเนียงต่างกันแต่ความหมายเดียวกัน นั่นก็คือมวยจีนนั่นเองครับ ศิลปะการต่อสู้ขณะนี้มีคำที่ต้องตีความหลายความหมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำว่ามวยภายนอก มวยภายใน สายแข็ง สายอ่อน เปิดปิด ยืดหด ย่อเหยียดนะครับ และคนที่จะเป็นปรมาจารย์ในเรื่องนี้เป็นอย่างดีเขาบอกว่าต้องมีดีกรีพอสมควร อย่างเช่น ผู้สืบทอดไทจีตระกูลหยางรุ่นที่หก ติดตามรายงานของคุณพลอยปิยบันครับ
ได้เวลาของ China-Thai Special กับพลอยแล้วนะคะ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่พลอยตื่นเต้นมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าจะพาคุณผู้ชมมาเปิดโลกเกี่ยวกับศาสตร์ศิลปะการป้องกันตัวของจีน ที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก อย่างมวยจีนหรือว่าไทเก๊ก แท้ที่จริงแล้วมวยจีนมีต้นกำเนิดมาจากอะไรทำไมถึงได้รับความนิยม เอกลักษณ์ของมวยจีนเป็นยังไง วันนี้พลอยจะพาคุณผู้ชมมาหาคำตอบพร้อมกัน และพลอยจะไปเรียนมวยไทเก๊กเป็นครั้งแรกด้วย ไปพร้อมกันเลยค่ะ
วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาที่นี่ค่ะ สถาบันขงจื่อเส้นทางสายไหมทางทะเล มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต มหาวิทยาลัยไทยที่มีนักศึกษาชาวจีนมาศึกษาจำนวนมาก ที่นี่มีการเรียนการสอนมวยจีนมากว่า ห้า ปีแล้วค่ะ และวันที่เรามามีการสอนมวยจีนพอดีเด๊ะเลย ทำให้เราได้เห็นบรรยากาศที่นักศึกษาทั้งชาวไทยและชาวจีน ฝึกมวยจีน หรือไทจีในภาษาจีนกลาง ไทเก๊กในสำเนียงจีนแต้จิ๋ว หรือที่เรียกกันตามแบบสากลว่าไทชิ ทั้งหมดคือสิ่งเดียวกัน แล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นค่ะ มวยจีนมีท่วงท่าอันเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร ยิ่งถ้าได้ฝึกพร้อมเพรียงกันแบบนี้ ท่วงท่าที่ออกมายิ่งดูสวยงามและน่าเกรงขามมากทีเดียวค่ะ อีกหนึ่งอย่างที่วันนี้ทำให้พลอยรู้สึกตื่นเต้นมากๆ คือผู้เชี่ยวชาญที่กำลังนำรำมวยจีนด้วยท่วงท่าอันสง่างามนี้ เป็นคนไทยไม่กี่คนที่ได้เรียนรู้มวยจีนจากปรมาจารย์จีนแท้ๆ และยังมีดีกรีเป็นถึงผู้สืบทอดมวยไทจีตระกูลหยางรุ่นที่หก ซึ่งได้รับประกาศนียบัตรแต่งตั้งเป็นผู้มีสิทธิ์ในการสอนไทจีอย่างเป็นทางการด้วย อาจารย์เอกรัตน์จันรัตถิติการ ผู้อำนวยการสถาบันขงจื่อเส้นทางสายไหมทางทะเลฝ่ายไทย ผู้ที่หลงไหลในศิลปะป้องกันตัวจีน เล่าถึงจุดกำเนิดของมวยจีน ว่ามีที่มาจากการฝึกอาวุธเพื่อป้องกันตัวของชาวบ้าน และการฝึกอาวุธของทหารเพื่อออกรบในสงคราม ย้อนไปสมัยก่อนราชวงศ์ถัง ผู้คนนิยมฝึกอาวุธมากกว่ามือเปล่า แต่เมื่อมาถึงช่วงราชวงศ์หมิง แม่ทัพนามว่าชีจี้กวง สังคายนาวิชาอันว่าด้วยการยุทธ มีบางตอนค่ะ บันทึกการฝึกวิทยายุทธจีนแบบมือเปล่า มีลักษณะคล้ายวิทยายุทธจีนในปัจจุบัน เราจึงเห็นหลักฐานร่องรอยวิทยายุทธจีน นับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ปัจจุบันวิทยายุทธจีนมีสาขามากมายเลยค่ะ แต่สามารถแบ่งเป็นหมวดหมู่หลักๆได้ก็คือมวยเหนือและมวยใต้ โดยมวยเหนือพัฒนามาจากภาคเหนือของจีนที่มีอากาศเย็น เอกลักษณ์คือใช้ท่อนล่างของร่างกาย ประกอบมือในการโจมตี รวมถึงมวยไทเก๊กก็รวมอยู่ในประเภทนี้ ส่วนมวยใต้พัฒนามาจากภาคใต้ที่มีอากาศไม่เย็นเท่าภาคเหนือ เอกลักษณ์คือท่วงท่าร่างกายท่อนบนจะแข็งแกร่งกว่าท่อนล่างนั่นเองค่ะ ส่วนการฝึกมวยจีน อาจารย์เอกรัตน์ให้ข้อมูลกับเราค่ะว่า เพิ่งจะมีการแบ่งในสมัยปลายราชวงศ์ชิง โดยจำแนกการฝึกเป็นมวยภายนอกและมวยภายในค่ะ
สายอ่อนกับสายแข็งนะครับคือ ก็ถ้าเป็นมวยมวยแข็งหรือมวยภายนอกเนี่ยก็จะเป็นการใช้พละกำลังของร่างกายกล้ามเนื้ออะไรอย่างนี้เยอะเยอะ เยอะเป็นหลัก ส่วนภายในเนี่ยก็คืออย่างอย่างที่เรารู้กันว่ามวยไทเก๊กเนี่ยมวยภายในก็คือเป็นใช้ใช้การเคลื่อนภายในเป็นหลักครับ
แค่พูดอาจไม่เห็นภาพ อาจารย์เลยออกท่วงท่าให้เราดู มาเริ่มกันที่มวยภายนอกกัน ตรงตัวเลยค่ะ คือจะเป็นมวยที่ฝึกฝนพละกำลังภายนอกเป็นหลัก เน้นการใช้แรงปะทะ ส่วนมวยภายในจะเน้นฝึกฝนโดยการใช้พละกำลังภายในร่างกาย นั่นก็คือมวยไทจีหรือไทเก๊กนั่นเองส่วนเอกลักษณ์ของมวยไทจีที่แตกต่างจากศิลปะการต่อสู้อื่นๆบนโลกคือ ใช้จิตเป็นหลักในการฝึกฝน ร่วมกับกำลังและการใช้แรงนั่นเองค่ะ
พอเราเราพูดถึงมวยไทเก๊กหรือมวยไทจีนะครับ เราก็จะเห็นนึกภาพที่ปรากฏขึ้นมาในหัวเราเลยก็คือก็จะเป็น ผู้เฒ่าตามสวนสาธารณะรำกันช้าๆอ่า
อากงอาม่าอาแปะอาอีที่แบบรำมวยจีนใช่ไหม
อ่าใช่ครับใช่
ค่ะ
ซึ่งจริงอันนั้นเป็นแค่หนึ่งในไม่กี่ส่วนของของมวยนี้นะครับอันนั้นเป็นแค่หนึ่งในวิธีการฝึกนะครับจริงๆแล้วมันมีวิธีการฝึกที่เป็นส่วนของกำลังนะครับเป็นส่วนของความเร็วส่วนของการใช้แรงอีกมากมายนะครับ แต่คราวนี้ที่เมื่อกี้คุณพลอยถามว่ามันเป็นจุดที่ต่างกันยังไงก็คือมวยไทเก๊กก็มีหลักอันหนึ่งซึ่งคนชอบพูดกันถึงก็คือใช้จิตไม่ใช้กำลัง ใช้จิตไม่ใช้กำลังแต่ว่าไม่ใช่แปลว่าไม่ไม่มีกำลังนะครับก็คือใช้จิตเป็นหลักใช้จิตใช้ สิ่งที่เรียกว่ากำลังกำลัง กำลังภายในซึ่งก็คือการเกิดจากการเคลื่อนของ ของเจตจำนงหรือของจิตนะครับ
อีกหนึ่งสิ่งที่โดดเด่นของมวยไทจีคือการกล่าวถึงความสมดุลคู่หยินหยางตามปรัชญาลัทธิเต๋าเป็นการออกกำลังแบบองค์รวมที่มีการเปิด ปิด ยืด หด ย่อ เหยียด อย่างเป็นธรรมชาติ และไม่เป็นอันตรายกับร่างกาย ช่วยลดความตึงเครียด และเพิ่มสมรรถภาพการทำงานของร่างกายอีกด้วย
แต่มวยจีนเนี่ยข้อดีก็คือโอเคเราฝึกคนเดียวได้เราหรือจะฝึกกับคู่ก็ได้แต่ก็ฝึกคนเดียวแล้วก็มีวิธีฝึกของเราอะไรครับแล้วก็ข้อดีคือมันสามารถฝึกช้าก็ได้ฝึกเร็วก็ได้แล้วฝึกเสร็จปุ๊บก็สามารถเป็นความเป็นหนึ่งในศิลปะที่เอาไปโชว์ได้นะครับ
คนเรียนนะคะจะได้อะไรจากมวยจีน ประโยชน์ของมวยจีนคืออะไรบ้างคะ
ประโยชน์มวยจีนอันดับแรกก็คือก็คือความแข็งแรงนะครับความอันดับที่สองก็คือถ้าเป็นมวยจีนซึ่งเป็นอย่างมวยไทเก๊กหรือมวยภายในอื่นๆนะครับก็จะ ได้จิตใจที่ สงบมากขึ้นนะครับมีจิตใจที่เข้าใจความเป็นจริงของธรรมชาติมากขึ้นจะผ่านการเรียนรู้ธรรมชาติภายในตัวเอง
เช่นเดียวกันกับน้องๆนักศึกษาที่ร่วมฝึกมวยไทจีในวันนี้ นอกจากความสนุก พวกเขายังได้อะไรอีกหลายอย่างในการเรียนด้วยค่ะ
หลังจากที่ได้เรียนแล้วนะคะ ความรู้สึกแรกเลยคือมีสมาธิมากขึ้นค่ะ แล้วก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ หลังเลิกเรียนค่ะ ตอนสี่โมงถึงห้าโมงแบบนี้ค่ะ เรารู้สึกว่าการเรียนไทเก๊กนั้นมีประโยชน์มากมายเลย ได้รู้ถึง วัฒนธรรมจีนที่หลากหลายค่ะ แล้วก็ได้เรียนรู้วิชาการป้องกันตัวด้วยค่ะ
อย่างแรกเลยก็คือมันสร้างสมาธิให้กับ ตัวเราเองครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้ เรามีแบบ concentrate กับสิ่งที่เราทำมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็สุขภาพก็ ดีขึ้นครับ
ไทเก๊กเนี่ยก็จะช่วยให้เราผ่อนคลายนะครับ relax จากการที่เราเรียนหนักมาทั้งวันทำให้สรีระร่างกายมีสมาธิในการทำงานผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นด้วยครับ
ส่วนน้องซุนอ้าวขุย นักศึกษาจีนที่มีโอกาสได้มาเรียนรู้มวยไทจีในไทยมองว่าการได้ฝึกมวยไทจีเป็นการกระชับมิตรภาพระหว่างไทยจีน และเขายังกล่าวอย่างภาคภูมิใจด้วยนะคะว่าการเผยแพร่ศิลปะการต่อสู้ของจีนเป็นภารกิจที่เขาพึงกระทำในฐานะคนจีนคนหนึ่ง
呃，因为我觉得这是一个非常重要的一门传统武术。那么同时呢，我作为一个中国人，呃，我觉得我有责任，呃，有能力能够把中国的武术，呃，去进行推广，这是我的使命。
ฟังอาจารย์และเห็นน้องๆฝึกมวยไทจีกันแล้วพลอยอดไม่ได้จริงๆที่จะลองฝึกบ้างค่ะ เลยต้องสมัครเป็นศิษย์เอกของอาจารย์เอกรัตน์สักหน่อยแล้วล่ะค่ะ
เมื่อสักครู่ฟังแต่ทฤษฎีไปแล้วนะคะ ไม่สู้ปฏิบัติจริงนะคะ เราจะมาลองรำมวยจีนหรือว่ารำไทเก๊กจริง ๆ กับอาจารย์สำหรับคนที่ไม่เคยฝึกเหมือนพลอย
ครับ
ต้องเริ่มต้นแบบขอเป็นท่าง่ายๆแล้วกันอาจารย์
ถ้าง่ายๆนะครับโอเคได้ครับ
ค่ะ
วางมาที่เอวแล้วก็ออกไปรอบ ใช่
คุณผู้ชมอย่าเพิ่งขำพลอยนะคะ นี่เป็นการรำมวยจีนครั้งแรก ท่าอาจจะดูเก้ๆกังๆไปบ้าง แต่ใจเกินร้อย อาจารย์เอกรัฐใจดี
คราวนี้วาง
เลือกท่าง่ายๆมาฝึกให้พลอย
คราวนี้เราชกชกไปทางฝั่งตรงกลางเนี่ยเปิดขึ้นเป็นวงกลมขึ้นมา
อย่างท่านี้ กระเรียนขาวขยับปีก
คราวนี้ถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บ
ที่เลียนแบบลักษณะของนกกระเรียน เทน้ำหนักที่ขาหลัง
มีอันนึงขึ้นอันนึงก็ต้องลง
ทำมือเปิดเป็นลูกบอลกลมๆ
แล้วก็มือนี้ลงไปเปิดวงกลมไปฝั่งซ้าย
มือขวายกขึ้นมา มือซ้ายวางลงเหมือนจะดูง่ายนะคะแต่พอลองทำแล้ว
อันนี้จะอยู่อยู่ของมัน มือข้างเขี่ยไปทางข้างหน้า
ต้องรักษาสมดุลของร่างกายได้ดีพอสมควรกว่าจะทำสำเร็จ
ใช่ครับอันนี้เป็นข้างหลัง เหมือนกับกระเรียนขาวขยับปีก
ความรู้สึกแรกที่ได้สัมผัสกับมวยไทจีพลอยเข้าใจถึงคำว่าสมดุลตามหลักหยินหยางเลยค่ะเพราะแต่ละท่วงท่าทุกอย่างต้องสอดประสานกัน
ครับ อันนี้ขึ้นไปเป็นเป็นท่าท่า
ทั้งร่างกายและจิตใจและสิ่งหนึ่งที่ต้องมีจริงๆ
เขาเรียกว่ามือมือตะขออ่ะโอเคแต่เพื่อความเข้าใจ
คือสมาธิอันแรงกล้า
ซ้าย
ไม่วอกแวก
พร้อมพร้อมกับวางขา
เข้าใจเลยนะคะ ว่ามวยจีนเป็นมากกว่าแค่กีฬาและศาสตร์การต่อสู้จริงๆ
ตอนนี้พอ วันที่จังหวะที่เราวางปลายเท้าลง
ใครสนใจติดต่อที่นี่
สร้างเป็นวงกลมขึ้นมา มือนี้อยู่ที่มือขวายังอยู่ที่เดิม
แล้วลองมาเรียนได้เลยฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ เชื่อว่าวันนี้คุณผู้ชมน่าจะได้สัมผัสเช่นกันค่ะว่า มวยจีนหรือไท่จี๋ไม่ได้เป็นเพียงแค่ศาสตร์การต่อสู้อันเป็นเอกลักษณ์ของแดนมังกรเท่านั้น แต่ยังเป็นสื่อกลางทางด้านภาษาและวัฒนธรรม แถมยังเป็นสิ่งที่เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีน กลายเป็นมิตรภาพดีๆ ดังคำพูดที่ว่า จงไทอี้เจียชิน จีนไทยใช่อื่นไกลพี่น้องกัน
ภาษาจีนวรรณคำวันนี้ จงไท่อี้เจียชิน จีนไทยใช่อื่นไกลพี่น้องกัน เพราะฉะนั้นถ้าหากอยากจะเรียนมวยจีนด้วยกัน ลองติดต่อไปที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตครับ ช่วงหน้าเป็นเรื่องของการใช้ศิลปะการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดในเมืองจีน วิทยายุทธที่ต้องใช้ก็คือการวาดภาพเพื่อสื่อความหมาย จับจ้องมองจีนในช่วงหน้าครับ